สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านวันนี้พี่ลดามีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ลดาไม่ได้เอาหน้าตามาออกนะคะเพิ่งตื่นแล้วก็ไม่ได้ส่งเรื่องราวมาหลายวันเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้พี่ลดาจะมาเล่าอะไรให้ฟังนะคะ ข้อยงึดหลาย จนหมดคำสิเว้าค่ะ ตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่เมืองนอกเนาะค่ะ มันก็มีเหตุการณ์เรื่องราวโน่นนี่นั่น เป็นประสบการณ์นะคะ ที่เราบ่เคยเจอ อย่างที่แน่นอนก็คืออากาศนะคะ พี่ลดามาตอนเดือนกุมภาเนาะ มาถึงเมฆหมอกคลุมไปทั่วทีปทั่วแดนนะคะ แทนที่สิลงเครื่องบินอยู่ลอนดอนนะคะ ไปลงแมนเชสเตอร์พู้นค่ะ เพราะว่าสายหมอกนะคะ สายหมอกมันเฮ็ดให้เครื่องบินลงบ่ได้ค่ะ มันบ่เห็นหม่องลงเนาะค่ะเนาะ โอ้ย อันนี้ก็งึดหลายเนาะค่ะ มาก็มาผู้เดียว ผู้ชายก็บ่ไปรับเนาะค่ะ ไปลงแมนเชสเตอร์ ทีนี้ก็สั่วสิกลับมา เอาแทนที่สิเป็น 2 โมงเช้านะคะ กลับมาถึงลอนดอน ขึ้นเครื่องกลับมาถึงลอนดอนนะคะ 2 ทุ่มค่ะ อันนี้ข้อยก็งึดคือกัน โอ้ย จั่งแม่นงึดหลาย งึดวาสนาอีแม่ข้อยน้อ <laughs> มาเมืองนอกนำเขาทั้งที ก็ไปลงผิดหม่องค่ะเพื่อนๆ ไปลงผิดหม่อง มันบ่แม่นคือลงรถบัสเด้อค่ะเด้อ อันนี้เครื่องบินมันพาไปลงเนาะค่ะ ถ้ามันบ่จอด เราก็ลงบ่ได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่งึดอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เนาะ ประสบการณ์มากมงมากมายนะคะ ตอนขึ้นเครื่องบินมานะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็ต้องเห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วว่าการมาครั้งแรกนี่มันเป็นจั่งใด เขาจะเรียกว่าอิหยังก่อล่ะ เขาก็จะเรียกว่าเริ่มแรกแหกหมาน มันเป็นจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เราก็บ่รู้ว่าอนาคตของเราสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องจ๋า พี่ลดานี่เนาะ สิมาเล่าเรื่องเล่านิทานให้ฟังเนาะ บาดทีนี้แล้วพี่ลดาก็นั่งอยู่ไกลเติบค่ะ อีกสองที่นั่งข้างหน้าเนาะค่ะ มีผัวเมียคู่หนึ่งเนาะ ลูกก็น่ารักน่ารักเนาะค่ะเนาะ ลูกผู้หญิงผู้ชายเนาะ อันผู้ชายน่ะก็หล่อหล่อ แม่หญิงลาวก็มีหน้าตาพื้นบ้านคือผู้เฮาเจ้าข้อยนี่ล่ะค่ะ งามกว่าพี่ลดาเท่าใดดอก ก็ข้อยงึดคำสิเว้า ข้อยละงึดหลายหยังว่า อันลาวก็ผู้งามกว่าพี่ลดาหั้นล่ะ แต่ว่าหมายพี่ลดาสิอธิบายให้ถึงว่า เขาเป็นหน้าตาที่ธรรมดา ธรรมดา บ้านนอกคอกนาเฮานี่ล่ะค่ะ แต่ผัวเขาก็งาม ลูกก็งาม ลูกสาวลูกชายก็งามเนาะค่ะเนาะ พี่ลดาก็สะออนซอนออนนี่เขาหลายเนาะ ข้อยละงึด งึดเว้าสับหน้าสับหลัง พี่ลัดดาหมายถึงว่าตอนขี่เครื่องบินมาน่ะค่ะ ตอนที่นั่งอยู่เทิงเครื่องบินเทิงฟ้าน่ะค่ะ มีอันผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งเนาะ เพิ่นก็สิมาพี้ล่ะค่ะ มาประเทศเดียวกันกับพี่ลัดดานี่ล่ะ เขานั่งอยู่อันที่นั่งอีกสองที่นั่งข้างหน้า พี่ลัดดานั่งข้างหลังเขาเนาะ จักเขาเป็นอิหยังกันพี่น้องจ๋า พี่ลัดดาก็ฟังเขาบ่ค่อยรู้เรื่องดอก เพิ่นก็เว้าภาษาอังกฤษแหน่ จักเป็นอิหยัง อันแม่ใหญ่อันนั้นละสูน บัดทีนี้ สูนอิหยังกันบุ บัดทีนี้ เอาไปเอามาโลด เอาถุงไปตีหัวผัวโป๊ะโป๊ะโป๊ะอยู่แหมพี่น้อง ดูว่า โอ๊ย ตายแล้ว ลาวเป็นหยังคือบ่ควบคุมอารมณ์ลาวแหน่ ลาวเป็นหยังคือเอาไปตีหัว จับได้อิหยังลาวก็ตีฟาดหัวอยู่ทั้งนั้น บัดนี้ลาวเทิงเอาศอกรับ เอามือรับ เอาหยังรับเด้ผัวเพิ่นนั่นน่ะ พี่ลัดดาอยากแอคชั่นให้เบิ่ง พี่ลัดดาทันได้ล้างหน้าเนาะ ก็เลยสิเอานี่มาเว้าให้ฟังก่อน มันบ่มีแนวมาเว้าให้หมู่ฟัง เว้านิทานแล้วก็เทิงเอามือรับมือหยัง ซกมวยซกหยัง บัดนี้ พี่น้องเอ้ย อิหยังที่กระเด็นกระดอนน่ะ พี่ลัดดาขอเว้าให้ฟังแหน่ เทิงจิ้งหรีด เทิงตั๊กแตน เทิงดักแด้ เทิงอิหยังกระโจนกระจายไปทั่วแหม ลาวตีผัวลาว ผัวลาวไปเป็นหยัง ผัวลาวเฮ็ดหยัง พี่ลัดดาก็อยากรู้ ลาวสูนหลายลาวก็ตีเนาะ ตีปึ๊บ ผัวก็หลับไปบ่ปาก ผัวก็หันหน้าหันหลัง คือสิอยากอายเนาะ เมียก็บ่สนละความสูนนะคะเพื่อนๆ พี่ลัดดาก็สิเข้าใจละความสูน แต่ว่าพี่ลัดดาก็สิเก็บไว้ฮอดบ้านก่อนเนาะ แต่ลาวบ่เก็บเด้อค่ะเด้อ ตั๊กตงตั๊กแตนที่ลาวซื้อมาจากทอดบ้านเฮาน่ะค่ะ แตกกระจาย โอ้ย บาดทีนี้วุ่นวายไปเลยค่ะเพื่อนๆ ม่วนกุ๊บเลยแหม บาดทีนี้มาดามฝรั่งเพิ่นก็ย้านอยู่แล้วเนาะ แมงอิหยังจั่งซี้ มันก็สิมีตั๊กแตน มันก็สิมีขาแหน่ คือแมงมุมแมงหยังแหน่เนาะเพื่อนๆ โอ๊ย โอ้ โอ๊ย วาย วาย อิหยังซี้ ฝรั่งที่นั่งอยู่ใกล้ๆ ลาวนะคะ ฝรั่งอีหลีเนาะ มาดามเนาะ เพิ่นก็ วาย วาย โม เต้นกระโดด ขโยงโขงเขงปัดออกไวๆ เนาะ เพิ่นก็ว่ามันแมงอิหยังซี้เนาะ โอ้ย ก็บ่ลักเก็บไว้ถ้ากินคนเดียวเนาะ ก็บ่เอามาไว้ถ้าให้แบ่งพี่ลัดดากินนำเนาะ อันทอดตั๊กแตนนั่นน่ะ คิดเบิ่งน่ะ เพิ่นก็สิซีอิ๊วขาวใส่อิหยังใส่อะเนาะ บ้านเฮาเนาะ เคยกินบ่คะ ตั๊กแตนทอดตามถนนนั่นน่ะจ้ะ นั่นล่ะ แตกกระจงกระจายไปทั่วไปทีปทั่วแดน จั่งซี้ นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าให้เฮารู้จักสำรวมเนาะค่ะ ถึงแม้ว่าเฮาสิสูนเท่าใดก็เก็บไปไว้บ้านเฮานะ ให้มันถึงบ้านเฮาก่อน อย่าไปตี เอาไปถุงตั๊กแตนไปตีหัวผัวอยู่เทิงเครื่องบินเถาะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันก็เป็นตาอยากอายเนาะค่ะเนาะ อีกอย่างนะค่ะนะ เขาสิก็ดูถูกอันคน หน้าตา คือพี่ลัดดานี่เนาะ เขาก็สิว่าให้ว่า โอ้ย คือเป็นจั่งซี้ แล้วลาวบ่อยากอาย ยังว่าผัวลาวอยากอายว่าซั่น เรื่องราวจักเป็นจั่งใดบุ ขอให้ผู้ชายกับแม่หญิงคนนั้นน่ะมีความสุข เข้าใจกันเนาะ อันมีอิหยังก็เอาไปเว้ากันอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะทุกคน สำหรับมื้อนี้พี่ลัดดาก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ อีกคลิปหน้าพี่ลัดดาสิมาแชร์อิหยังนั้น พี่ลัดดาขอขอบคุณแล้วก็ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาฟังพี่ลัดดาเม้ามอย ข้อยงึดหลายเนาะค่ะเนาะ มื้อหน้าพี่ลัดดาสิมาเว้าให้ฟังใหม่ค่ะ สำหรับมื้อนี้พี่ลัดดาก็ขอขอบคุณและ Thank you very much ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องของพี่ลัดดาเนาะ สำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันดีๆ และขอให้เพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านมีความสุขมากมายนะคะ ยังไงแล้วพี่ลัดดาขอฝากเป็นกำลังใจทุกคนทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับเวลา แล้วก็กำลังใจจากเพื่อนๆ ค่ะ